สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ได้ นี่ครับเป็นพญาเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่แบบนี้นะครับเป็นศิลป์ที่ นิยมนะครับ เล่นหากันสากลนิยมนะครับ นี่ด้านซ้ายกระดองนะครับ อันนี้เรียกว่า9นะครับ มีอันนี้5 4เป็น9อันนี้5กับอีก4อันนี้เรียกว่า9/9นะครับ อันนี้ เป็นศิลป์นิยมนะครับ สากลนิยม อันนี้เหรียญ25 สตางค์นะครับ นี่ ตัวจะ นี่ครับ เล็กกว่าเหรียญ25 สตางค์นิดหนึ่งนะครับ นี่นิดหนึ่ง นี่เหรียญ25 สตางค์เห็นไหมฮะ เป็นขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กนิดเดียวนะครับ นี่เท่าปลายนิ้วเลย นะครับ แบบนี้นะครับ นี่เล่นหากันหลักหมื่นนะครับ เวลาดูนะครับ เวลาดูเวลาพิจารณานะครับ ดู การสร้างการเทนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ เนื้อก็จะ เป็นการหล่อโบราณปั้นทีละตัวนะครับ แล้วก็เอาตุตูกด นะครับ ปั้นมาตุตูกดต่อหัวนะครับ นี่แบบนี้แล้วก็เท ทีละองค์นะครับ นี่ องค์นี้เป็นสภาพใช้มานิดนึงนะครับ บางองค์จะเห็นเป็นเดือยเป็นท้อง คล้ายๆกับตูดของพิมพ์ขี้ตาอย่างนั้นนะครับ นี่ จะเห็นเป็นท้องเป็นแอ่งอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ เวลาดูนะครับ เวลาดูนะครับ นี่ส่องดูเนื้อนะครับ ส่องดูพิมพ์ ดูวิธีการเทเห็นไหมฮะ แต่ละเม็ดเนี่ยครับ มันจะลึกนะครับ นี่แบบเม็ดนี้ เห็นไหมฮะ ลึกๆคมๆนะครับ เดี๋ยวผมซูมถอยออกมานิดนึง นี่เห็นลึกๆคมๆแบบนี้ไหมฮะ เป็นเหมือนดอกเห็ดเลยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ เวลาถอดมามันจะเบลอนะครับ นี่มันจะไม่คมแบบนี้ เห็นไหมฮะนี่ อันนี้ เจ้าของเก่านะครับ เจ้าของเดิมใช้มานิดหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ดูเนื้อที่ท้องนะฮะ นี่เวลาใช้มาเนื้อจะออกเป็น นี่เป็นซาซาแบบนี้นะครับ เป็นคล้ายๆลายผ้านะครับ นี่ เนื้อแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ เจอเนื้อแบบนี้ เห็นไหมฮะ เจอเนื้อแบบนี้ดูง่ายนะครับ นี่แล้วก็ร่องรอยของการเทที่เหลือไว้นะครับ นี่ แบบนี้ทำให้เป็นพระ ดูง่ายนะครับ นี่แบบนี้ดูง่ายเลย สร้างด้วยกันหลายขนาดนะครับหลายพิมพ์นะครับแล้วก็ มีการปั้นแบบหลายๆแบบนะครับหลายศิลป์บางองค์เป็นตะภาพบางองค์เป็นองค์ แบนๆบางองค์เป็นองค์นูนครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับนี่แต่แบบนี้นะครับจะ ได้รับความนิยมนะครับสากลจะ ให้ความนิยมมากกว่านะครับนี่แบบนี้เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะครับรับเช่าหลักหมื่นอยู่แล้วนะครับผมส่งรูปมาได้เลยนะครับที่ LINE แอดนะครับมีแอดนำหน้านะครับ @vra6688 นะครับมีตัวแอดนำหน้า VRA 6688 นะครับนี่มีแบบนี้รับเงินหลักหมื่นกันนะครับ นี่ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับฝากพี่ๆช่วยกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับได้พระ อื่นๆของหลวงพ่อเงินนะครับที่เล่นหากันสากลนะครับเดี๋ยวผมมาทำรีวิวให้ดูนะครับสวัสดีครับ